สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมพาเยี่ยมชมปากซอยคลองหกตะวันออก 60 นะครับก็ซึ่งเป็นซอยที่เราเนี่ยมีโครงการบ้านของเรานะครับอยู่ในซอยนี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับวันนี้เนี่ย ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่คลองหกตะวันออก 60 ปากซอยนี้เลยนะครับแล้วก็ เมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานสิเช้านี้เนี่ยครับทีมช่างของเราก็มาติดป้ายหน้าปากซอยเรียบร้อยแล้วนี่นะครับก็คือโครงการของเราเนี่ยเข้าไปในซอยประมาณสัก400 เมตร ก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับจุดสังเกตเลย ที่สังเกตง่ายๆนะครับปากซอยตะวันออก 60 ของเราตรงนี้นะครับ ก็คือจะมีร้านกาแฟกลิ่นอายดินเดี๋ยวผมแพนไปนะครับ ก็จะอยู่ปากซอยด้านนี้เลย นี่แหละครับ ก็จะเป็นร้านกาแฟกลิ่นอายดิน อยู่ปากซอยคลองหกตะวันออก 60 เลยนะครับ ก็จะมี ติดแอร์มีทั้งคาเฟ่ทั้งอาหารทั้งกาแฟนะครับก็สามารถที่จะมาใช้บริการกันได้ แล้วก็ตรงปากซอยของเราตรงนี้เนี่ยครับถ้ามองเข้าไปด้านหลังเนี่ยตรงบริเวณต้นซอยเนี่ยครับถนนมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงนี้มันเสียหายเนื่องจากตอนหน้าฝนที่ผ่านมาด้วยนะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยมันจะเป็นลาดยางแล้วก็เนื่องด้วยมันมีความเสียหายนิดนึงตั้งแต่ตอนที่ ช่วงหน้าฝนตอนนั้นนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้ทางอบต.ก็คุยกันมานะครับว่าเขามีโครงการที่จะทำเป็นถนนคอนกรีตนะครับจริงๆแล้วเข้าไปนิดเดียวตรงนี้ก็จะเป็นลาดยางนะครับก็ยาวไปถึงโครงการเราเลยนะครับก็ทางอบต.ของ6เนี่ยก็มีโครงการที่จะทำเป็นถนนคอนกรีตนะครับยื่นโครงการอะไรเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เพียงแต่ว่าเหลือรองบประมาณอะไรเท่านั้นเองนะครับ ก็ให้เห็นบรรยากาศนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็มาติดป้ายปากซอยแล้วเผื่อท่านใดที่เห็นจากคลิป ที่โปรโมทออกไปนะครับก็สังเกตง่ายๆมาถึงคลอง6ตะวันออก 60 ตรงนี้นะครับ เลี้ยวเข้าไปในซอยประมาณ 400 เมตรก็จะพบกับโครงการของเรานะครับอยู่ขวามือ ซึ่งบรรยากาศของการอยู่คลองเนี่ยครับก็เป็นบรรยากาศที่ น่าอยู่ มากๆนะครับจะสังเกตนะครับเนี่ยฮะ ก็จะมีตรงข้ามเนี่ยก็จะมีคลองตรงข้ามคลองกันไปนะครับนั่นก็จะมีโครงการเหมือนกันก็จะเป็นโครงการใหญ่นะครับเป็นอาคารพาณิชย์ด้านหน้าแล้วก็เป็นตัวทาวน์โฮมด้านในทั้งนั้นเลย ส่วนแต่ว่าของเราเนี่ยจะเป็นโครงการเล็กๆนะครับตอนนี้ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวพื้นที่ 90 ตารางวาแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ยังว่างอยู่อีก 4 แปลงนะครับ ก็สามารถที่จะแวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับก็ติดต่อผมได้เลยนะครับตาม เบอร์โทรที่ป้ายนี้นะฮะทั้งเบอร์โทรทั้ง LINE นะครับแอดได้เลยสามารถที่จะติดต่อพูดคุยกันได้ ก็ให้เห็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ซึ่ง เนี่ยฮะก็จะเป็นร้านกาแฟกลิ่นไอดิน อร่อยแล้วก็น่านั่งนะครับ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ หากผ่านมาทางนี้จะวนเวียนมาดูแวะๆเข้ามาดูก็ติดต่อกันได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเดี๋ยวไว้ค่อยมีคลิปถัดไปค่อยมาอัปเดตกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ